ครับ แล้วก็มาถึงคอกวัวแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ทุ่งนาของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องขวัญนะครับ แล้วก็น้องฟ้านะครับ แล้วก็อยู่นู่นไกลๆคือในห้อยทีนะครับ อยู่นู่นกำลังเลี้ยงวัวอยู่นู่นครับ ก็ <laughs> ก็ดูนะครับบรรยากาศ ตรงนู้นก็มีจ่อยนะครับ มาเป็นในห้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับอยู่กับอะไรคะตัวเนี้ย
กับแม่กวางค่ะ
แม่กวาง โอ้ แม่กวาง แม่กวางมีมีท้องด้วยนะครับ
ชื่อ
แม่แม่กวางนี่มีมีมีกำหนดจะคลอดอยู่เดือนรู้สึกว่าจะเดือนกันยาอะไรประมาณนี้นะครับ
ไปแล้ว
ก็ซื้อซื้อสองได้สามนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เดินไปนู่นนะครับ แม่กวางกำลังเดินไปหาลูกกับนายห้อยทีอยู่นะครับ ตัวนู้นก็เป็น
ตัวน้องแตงโม
ชื่ออะไรนะคะ ตัวนู้นน่ะ ตัวที่อยู่ไกลๆนั่นน่ะ
ชื่อว่าน้องแตงโม
ชื่อน้องแตงโมเหรอ โอ้ หนูน้องน้องเป็นแตงโมเป็นไงคะ เชื่องไหมน้องแตงโม
เชื่องค่ะ
โอ้ น้องแตงโมไม่ดุเหรอ
แต่มันชอบตำคนค่ะไม่
โอ้
ไม่ดุแต่ว่าชอบเล่นกับนายฮอตที
โอ้ โอ้ มันมันชอบตำคนด้วยเหรอ
มัน
<laughs> ใช่เหรอ
อันนี้ตามคนอื่นแต่ตามแต่นายฮอตที
ทำไมมันเล่นกับนายห้อยทีอ่ะ โอ้
เล่นแต่
ตัวนู้นจะเป็นผสมนะครับ บาร์มัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวลูก ตอนนี้ก็ซื้อสองได้สามนะครับ คือแม่แม่ตัวแม่ท้อง แม่กวางเนี่ยจะมีท้องอยู่ มีมีลูกติดท้องมานะครับ ก็คือประมาณเดือนกันยาก็น่าน่าจะคลอดและตามกำหนดนะครับ
พ่อพูดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็วันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นงัวที่สวยนะครับ พอประมาณนะครับ ผมก็ไม่ดูวัวไม่ค่อยเป็นหรอก นี่ครับ ก็
ถ่ายใหม่ได้ไหม
ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับ
ได้ใจ
สวยงามมาก นี่ตัวลูกเขามาให้แล้วนะครับนะหกเท่าไหร่นะหกหมื่นหรือหกหมื่นห้าเนี่ย ตัวลูก ก็คือ ก็คือ เป็นวัวถือว่ารูปทรงถือว่าใช้ได้เลยครับ เป็นวัววัวทรงใหญ่นะครับ
ดาเล
ก็คือ
เดฮัม
ตัวอยู่ในท้องเนี่ย ผสม เอส เค นะครับ
อันนี้ก็ชอบกวนจังเลยเนี่ย
ตัวเนี้ย
นี่เธอ
วันนี้ก็กำลังเล่นกับนายห้อยทีอยู่นะครับ วันนั้นนายห้อยทีก็ปลูกหญ้าไว้แม่กวางกับไอ้แตงโมก็เป็นซัดซะเฮี้ยนหมดเลยนะครับ ตัว เดี๋ยวน้อง
ที
เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องขวัญนะครับน้องน้องขวัญมามามาเลี้ยงน้องแตงโมบ่อยไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ
ได้มาเล่นกับน้องแตงโมบ่อยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
แล้วน้องฟ้าล่ะมาเล่นกับแตงโมบ่อยไหม
ก็ มาอยู่บางค่ะ
ได้มาได้มาหามาหาหญ้าให้น้องแตงโมกินบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่ได้
โอ้มาเหรอ
ไม่ค่ะ วันก่อนก็ ไป
เออ
ไปเอาหญ้ากับในห้อยที
ไปเอาหญ้ากันในห้อยทีเหรอโอ้
บอกว่า
ก็
เอามาคือเป็นแล้วจ้า
เออ เออการ การดูแลกลางคืนเราดูแลกันยังไงคะเนี่ย
แตงโม
โอ้เราก็มีการติดไฟนะครับ
พ่อมาแล้วนี่ไง
โอ้น้องแตงโมมาแล้วเหรอโอ
นี่ไอที่สาด้น้ำ
แตงโมน้องแตงโมไปเล่นอะไรมาเนี่ยโดนน้ำเยอะเลยกระเด็นเลยเนี่ย
ไอไอไอที่อันตักน้ำมาสามถ้วย
ในหัวที
โอ้ในห้อยทีราดน้ำเหรอ
อืมนะคะที
โอ้
นะคะทีนะ
โอ้น้องแตงโมหิวอะพอเล่นเสร็จน้องแตงโมก็เริ่มหิวแล้วนะ โอ้น้องแตงโมหิวอีกแล้วกินฟางปกติแล้วน้องแตงโมชอบกินหญ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ไม่ค่อยชอบไม่ชอบกินฟางนะ
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้เราก็มีการติดไฟไล่แมลงนะครับตัวนี้เป็นไฟที่เราได้มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็แปลงเป็นอินเวอร์เตอร์มาเป็นไฟสองร้อยนะครับตัวนี้ แล้วก็ ทำการติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังห้องน้ำนะครับแล้วก็ใส่แทงน้ำ
ฟังหน่อยเอาไป
แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีสองแผงนะครับ แล้วก็เดินลงไปในห้องห้องเก็บเครื่องมือของเราตรงนั้นนะครับ
เอาใส่ในกระเป๋า
มันก็จะมีมีแบตเตอรี่หนึ่งลูกแล้วก็มีชุดควบคุมไฟอยู่เนี่ยนะครับคุมปั๊มน้ำ สายไฟตัวนี้แล้วก็ เดินไปหาปั๊มน้ำที่ ที่บาดาลนะครับเรามี ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์หย่อนลงไปนะครับหย่อนลงไปที่ยี่สิบสี่เมตรนะครับ เป็นปั๊มเล็กๆนะครับท่อน้ำออกนิ้วหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ อนาคตเราจะเปลี่ยนเป็น submerse สองนิ้วนะครับ เพื่อปั๊มลง สระตัวนี้ครับแต่ตอนนี้เราจะรอให้ใช้ตัวนี้ไปให้มันพังก่อนแล้วค่อยซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะได้ไว้ดูดน้ำให้อ้อยด้วยครับ ก็พามาดูสระเลขเก้าของเรานะครับ เป็นเลขเก้าแอโรบิกนะครับบ่อตัวนี้น้ำเราก็อยู่ที่เบิร์มชั้นสองครับตอนนี้ น้ำก็ลึกอยู่ที่ประมาณสองเมตรได้นะครับ เพราะว่าบ่อตัวนี้เราขุดเป็นชั้นอยู่ที่สามชั้นนะครับชั้นละเมตรห้าสิบ มันจะลึกทั้งหมดสี่เมตรห้าสิบนะครับ ตัวเนี้ยมีสังเกตว่าจะมีท่อที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสะดือบ่อที่เราเจาะลงไปแล้วเราก็หย่อนท่อลงไป อีกประมาณสามเมตรกว่านะครับ ก็รวมๆแล้วบ่อตัวนี้ก็ รวมท่อที่หย่อนไปก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ แต่ว่าตัวก้นสระจริงๆอ่ะลึกอยู่สี่เมตรห้าสิบนะครับ ตอนนี้ก็ ผลผลิตก็เริ่มจะโตแล้วนะครับ พวกกล้วยพวกข่าตะไคร้นะครับ ก็มีนี่เป็นพริก เห็นไหมสังเกตว่า ก็มีมะเขือเทศ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศบ้านนอกนะครับ อยู่ทุ่งนาพรีเซนเตอร์ขวัญมันเป็นยังไงครับเนี่ย จะแบ่งกันไหมเนี่ยคนละยี่สิบห้าบาทเอาไหม
แบ่งค่ะ
ตกลงแบ่งใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสามเดือนพ่อได้พ่อแบ่งให้ <laughs> โอ้ ก็มาดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ตอนนี้เป็นน้องกวางนะครับ ดู แม่กวาง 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 โอ้ โอ้ ท้องสี่เดือนนะครับ ตัวคู่นี้ก็ซื้อมาที่แสนสองนะครับ ถ้าใครซื้อแสนแปดเราขายทันทีเลยครับตอนนี้ <laughs> ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> เออ
ขายอีขวัญอยู่
โอ้
ว่าขันมีคนกล้าซื้อแสนแปดกูก็ขายอีหลีแหละ
โอ้ ก็
ขันมีคนกล้าซื้อแสนแปดกูก็ขาย
ก็ถือว่าสวยงามมากครับคู่นี้ ตัวลูกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะให้หกหมื่นห้านะครับ หกหมื่นห้าหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ตัวลูกจะแพงกว่าแม่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นบาร์มันเจ็ดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ เออ แล้วมัน เป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับ แล้วตัวตัวแม่มันนะมีลูกอยู่ในท้องนะครับ ก็ <laughs> โอ้ ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
นอนจะเดินอีหลีแล้ว
วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ